ไม่ได้ถามถึงโอ้ไม่ไม่ต้องตกใจไม่ถามถึงโอ้ครูจะไม่ถามถึงโอ้เลย จริง ๆ ไม่ไม่ถามถึงโอ้แม้แต่คำเดียวเรื่องของเขาเขาจะไปกับแฟนเขาก็ช่างเขาจะไม่ให้แก้มต้องลำบากใจ จะไม่พูดถึงโอ้แม้แต่คำเดียว ไม่ได้สนอ่าหนักแน่นไว้หนักแน่นไว้ก็คือ ไม่เคยโทรตามด้วย อืมอืมอืมปล่อยมันไปเขาเขาบอกจะไล่ครูออก แกงนู้นบอกจะไล่ครูออกแล้วให้คนนี้จัดการทุกอย่างแทน ไปขับรถ
โดนแบนค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าหนูเด็กเกินไป เขาบอกว่าหนูอายุไม่ถึงสิบแปดปี
ความเป็นจริงหนูอายุสามสิบแล้วค่ะ
เกินไป
ยินดีมาแล้ว มาพร้อมข้าวเช่นเคย มาเหมือนเรา
รอทุกรอบมาก็ต้องมาพร้อมของกิน
หิวไงหลังเลิกเรียนก็หิวไง
เข้าใจเข้าใจ
อันนี้คือเปิดคลิปใหม่แล้วเหรอ
ไม่รู้
น่าจะคลิปใหม่แล้วแหละ
ครูเขา เออมั้ง กินข้าวยังก็ต้องกินแล้วดิ
กินแล้ว กินตรงเนี้ย
พี่ยังไม่ได้กินเลยวันเนี้ย
กินตรงเนี้ย กินอวดได้ได้นะก็เครียด นี่นั่งกินโซยโซยโซย
สบายเลยอะ
หิวไหม
อันนั้นก็เครียดซะ
หิว
ได้กินอะไรยัง ไม่ต้องกินหรอก <laughs>
โอ้มาอีกแล้ว
แปลก
พูดรอบสองไง แก้มทำไมโอ้ไม่มา
ๆแก้วเอ้ยโอ้บอกใครว่าไม่มา เช่นเคยประจำไม่มาค่ะประจำ ละออมมา
ก็ถ้ามาก็จะให้เนี่ยสามพัน ติปสามพันก็ยังไม่หายไป
ละออมมา
พูดพูดถึงติปสามพันค่ะ มันจะอยู่ไปฮอดงานไหน
ทิ้งทำไมของมีค่านะเนี่ย เออให้พี่แอมพี่แอมก็ไม่เอา พี่แอมดูถูกเงินน้อยมาก เงินเยอะนะเนี่ยสามพัน วันนี้เรามาซ้อมกันนะซ้อมแตรวง ก็เป็นการซ้อมประจำสัปดาห์นะครับอ่าช่วงนี้ครูหมูยังไม่ต่อเพลงใหม่นะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยใหม่ครึ่งวงแล้วช่วงนั้นเราเราเราจะไม่ได้ซีเรียสกับเพลง อ่ากับเด็กใหม่เลยเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้นะเพราะว่าคนที่เข้ามาก็คือมีพัด ช่วงนั้นนะพัดพัดแค่คนเดียวนะที่เล่นเป็นเครื่องใหม่แล้วพัดก็ปรับตัวได้โดยใช้เวลาประมาณสัก ปีหนึ่ง หรือสองปีนี่แหละจำไม่ได้ นะแต่ช่วงเนี้ยเด็กใหม่เข้ามาครึ่งวงเลยนะครับอ่าแล้วก็มีพี่อยู่ครึ่งวงน้องครึ่งวงนะเราจะเป็นที่ต้องตามมาเก็บก่อน นะตามเก็บให้น้องเก็บเพลงเก่าให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปเพลงใหม่กันแต่ว่าก็ไปไปได้เรื่อยๆนะเพลงใหม่เราก็ไปได้บ้างนะก็สลับกันไประหว่าง เก็บเพลงเก่ากับต่อเพลงใหม่นะครับแล้ววันนี้น่าจะมา ครบอยู่ขาดแค่เพื่อนซี ไอ้แก้มเขา ลายเริ่ม <laughs> เจ้าพ่อสุระ เหลือชุดไหน
เหลือชุด
ไม่ได้ถามถึงโอ้ไม่ไม่ต้องตกใจไม่ถามถึงโอ้ครูจะไม่ถามถึงโอ้เลย จริงๆไม่ไม่ถามถึงโอ้แม้แต่คำเดียวเรื่องของเขาเขาจะไปกับแฟนเขาก็ช่างเขา เออส่วนเราก็มีหน้าที่มาซ้อมเราเราครูจะไม่พูดถึงโอ้เลยนะวันนี้ จะไม่ให้แก้มต้องลำบากใจจะไม่พูดถึงโอ้แม้แต่คำเดียวเนาะ เออ นะเราเราจะไม่ถามแก้มหรอกว่าโอ้ไปไหนอะไรเงี้ยสรุปว่ามันไปไหน
ไม่รู้เอ้า
อ่าเราเราเราจะไม่ถามเราจะไม่ถามแก้มจะได้ไม่ต้องลำบากใจในการตอบเขาอาจจะไปเที่ยวกับแฟนเขาอะไรเงี้ยที่ที่ไม่ใช่เราอะไรเงี้ย ปล่อยเขาไป นะ
หนูไม่ได้สน
ไม่ได้สนอ่า หนักแน่นไว้หนักแน่นไว้
ไม่ได้สน
อ่าหนักแน่นไว้ ช่างมัน
ช่างมันเรื่องของมัน
เออและที่โทรตามมึงมาซ้อมหน่อยอะไรเงี้ยคือ
ไม่เคยโทรตาม
ไม่เคยโทรตามด้วยอืมอืมอืมปล่อยมันไป นะ
หักตังค์แค่นั้น
เราเราจะไม่พูดถึงมันนะวันนี้นะไม่พูดถึงเลยแม้แต่นิดเดียวปล่อยมันไป แก้มก็ครูจะถามแก้มว่าโอ้ไปไหนเอ้ยไม่ใช่วันนี้ครูจะถามแก้มว่าเราซ้อมถึงไหนแล้วคราวที่แล้ว
ซ้อมถึงชุดที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่เลยเหรอมั่วเปล่า
ชุดชุดถึงยี่สิบสองค่ะ คราวที่แล้วซ้อมถึงชุดหลวงพี่
เวอร์
แล้วก็เล่นสิบสี่ลงมาเหลือชุด
อาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์นี่นะเราซ้อมกันเยอะขนาดนั้นเลยเราซ้อมจากนี่มานี่เหรอ
มันมีก่อนนั้นอีกหนึ่ง
เหรอ
มีอันนี้ถึงอันนี้แล้วครูก็บอกว่าให้เล่นไก่นา
อ๋อแสดงว่าเราเก็บเพลงเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วดิช่วงนี้จะเน้นเก็บเพลงสามชาก่อนเนาะเออเป็นเพลงเน้นเก็บเพลงเร็วก่อนเพลงช้าก็พอฟังได้อยู่นะแม้น้องจะเล่นไม่เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยน้องจะเล่นไม่ได้ กูไม่ได้ว่าดากูไม่ได้ว่ากูจะไม่พูดถึงตอนที่ดาเล่นไม่ได้ที่ดากากากตุกุกตะกักอะไรของมันก็ไม่รู้อะไรเงี้ยอยากจะตบกระโหลกสักสามทีเลยนะกูจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นเลย เออที่แบบเวลาไปออกงานหน้ามึนๆเดินให้มันพ้นรอบโบสถ์ให้พี่ให้แต่พี่เขาเล่นอะไรเงี้ยกูจะไม่พูดเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว กูจะไม่ให้เราต้องเสียใจ อืมกูจะข้ามไปเลยข้ามไปเลยเรื่องพวกนี้เนาะเนาะแก้มเนาะ อ่าเราจะไม่พูดถึงเล่นไม่ได้ก็เต้นไปอะไรเงี้ย สัปดาห์หน้าก็อาจจะต้องต่อเพลงใหม่กัน นะหรือไม่ก็พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ไม่มีงาน
ไม่เป็นไรดีกว่า
จ้างมา ได้ค่าตัวเท่ากับออกงาน
ได้ค่ะ
<laughs> นี่แหละน้อผู้หญิง หน้าเงิน
ไม่มีเงินไม่ใช่ไม่ได้ใช่หน้าเงินก็อยู่บ้านดีอยู่บ้านมันไม่มีเงินไง
บ้านไม่มีเงิน
ไม่ได้เงิน
เร็วๆนี้นะครับเตรียมพบกับซีรีส์อกบภาคสองนะครับซีรีส์อกบภาคสองกำลังจะมานะเราได้เตรียมกับเขาไว้แล้วเดี๋ยวจะหาน้องมาให้สอน ที่ไม่ใช่ไอคนเนี้ย เร็วๆนี้เร็วๆนี้ถ้าถ้าเร็วสำหรับครูก็ประมาณ สี่ห้า เดือน อ้าวฟังทีนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าถ้ามีเวลาค่อยมาเก็บยี่สิบหก
กลับไปซ่อมเอิร์ธไอเนเดอร์แล้วก็ตอนจบของ ของลืมพูดสิบมันต้องเป็นแต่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 หนูจบแต่แต่อะ แต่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  แต่แต่แต่
ไม่ให้คุยกับกล้องเนี่ย
หนึ่งสองสาม
อันนี้ใครทำให้
เอาแล้วนี่ยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
อยากรู้เฉย
นี่ไงอาจจะอย่างนี้ครูทำให้เหรอ
ๆอันนี้พี่พี่ก้อยกับพี่ปุ๊กเอามาให้
รู้อีก
อ้าว
คุยกันดังมากเลยคุยอะไรกัน
ผมผมคุยอันนี้ครับ
จัดเสร็จแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วครับ มีเพลงเดียว
พกอะไรมากิน ไปค่ะ เนี่ยเขาถามเนี่ยไม่แบ่งเขาหน่อยหรอ อะไร
จะให้แก้มใส่ได้ใส่
เออให้ดาใส่ดิ ใส่ก็เล่นด้วย
นี่ผมยาวสีม่วง
ไม่ต้องมัดข้างหลัง
ขออีกรอบหนึ่งถ่ายไม่ทัน
ไม่เว้ย
ไม่ เมื่อกี้ทำอะไรใส่พี่แอน
ถ้าถ้าเล่นวอลเลย์ไงทุกคน หนูขึ้นมห้าแล้วนะ
แต่มหก
มห้าโรงเรียนเราได้เรียนวอลเลย์
มหกอีฉันเต้นลีลาด จริง เต้นลีลาด อะไรคะ
เดี๋ยวครูไปเอารถออกจากบ้านให้ได้ก่อนตอนนี้ แม่งอัดกันอยู่สี่ห้าคัน
ฮะ
เขาเขาบอกจะไล่ครูออก แก๊งนู้นบอกจะไล่ครูออกแล้วให้คนนี้จัดการทุกอย่างแทน ไปขับรถ
กี่เพลงจ๊ะ
ช้าๆเล่นช้าๆไปก่อน ช้าๆเลยดึงจังหวะ
สี่เพลง
แล้วก็ไปข้างบน
ไปข้างบนอีก กล้องเป็นไร วันนี้จะทะเลาะกับกล้องเนี่ยโอ๊ย มันไม่ เฮ้ยพี่มาดู พี่มาดู เนี่ยพอก้มอย่างเงี้ย
ก็งัดเลย
เนี่ย
ไม่ใช่แก้มอย่าซูมสิ
หรือเพราะว่าไม่ใส่แว่น
แก้มเปลี่ยนกล้องจบเลย
ซื้อใหม่ ผมจะถามว่าอาทิตย์นี้มีงานกี่งาน
มีกี่งาน
เดี๋ยวฝากให้พี่แอมพี่แอมต้อง
งานเดียวที่ไหน
ที่ไหน
นั่น
มีงานที่ไหน
นั่นแหละครับ มีงานหนึ่งวันเสาร์ใช่ไหม
ใช่
เออ
หน้าด้วย
อ่านี่ไลฟ์สดคนดูกี่คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีสี่ร้อยสิบห้าคนค่ะ
หน้า สวัสดีค่ะ หนูกำลังถ่ายช่องหลักอยู่นะคะ
มันเลื่อนไม่ได้อะ เชียงใหม่ฝนตกแล้วครับ
ไปดูได้ค่ะ เอาคอมเมนต์ไม่ขึ้น
ที่ชลบุรีก็ฝนตกค่ะมันต้องอ่านในนี้
อืม
ไลฟ์ไม่ได้หรอแอม
<laughs>
โดนโดนแบนค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าหนูเด็กเกินไป เขาบอกว่าหนูอายุไม่ถึงสิบแปดปี
ความเป็นจริงหนูอายุสามสิบแล้วค่ะ
เกินไป
พยายามหันครอบเลย
แก้วขอตังค์ซื้อ
การซ้อม
iPhone ให้ครูหน่อยดิ
หนูกับพี่แอมจะซื้อ iPhone ให้คุณนะคะ เพื่อภาพที่สวยของเรา ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
ออมมี่ไปไหนครับแก้มรู้เปล่า
มันขี้ข้านค่ะ มันเลยบ่มา
เอา
อืม วันนี้การซ้อมเป็นไงบ้างพี่แอม
มือคีย์บอร์ดเสือคือใครแก้ม ฮะ
ตอบหนูก่อน
อะไร
วันนี้การซ้อมเป็นไงบ้าง
วันนี้ซ้อมเป็นไงบ้างคะ
เอ้า
เป็นการซ้อมที่ง่วงที่สุด
ทำไมง่วงไม่เห็นจะเหมือนง่วงแต่ดูตื่นเต้นเนาะซ้อมอ่ะ
ง่วงที่สุดน้องบอก
มือคีย์บอร์ดเสือคือใคร
คืออะไร
ใช่ปะ ฉายาใครมือคีย์บอร์ดเสือ ยิ้มยาก
คีย์บอร์ดเสือคืออะไรครับ
ก็ต้องนี่แหละ
เฮ้ยผี
เอาเอา
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช
ไม่สนัด
่
พอดังเลย
ตอนนี้ทุกคนกำลังเก็บของอยู่
มีการบ้านด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
ดูวุ่นวายกันมาก
โอเค วันนี้ซ้อมก็พอได้นะ นะเรามีสองคลิปนะครับ วันนี้ซ้อมซ้อมน้องๆก่อน แล้วก็ค่อยซ้อมชุดใหญ่ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวน้องๆเขาก็เก่ง แก้มทำอะไร คุยกับแฟนครับคุยกับแฟน คุยกับแฟน แฟน พี ซี เอ็กซ์ ดำมันนะ
คุยกับน้อง
พี ซี เอ็กซ์ ขาวไปไหนแล้วมัน
<laughs>
<laughs> ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะครับ เรามีซ้อมกันทุกวันศุกร์นะครับ เพื่อปรับวงนะ วงเราก็ยังไม่ได้ดีที่สุดหรือยังไม่ได้ดี ดีเท่าไหร่หรอกนะ เราก็เลยปรับวงอยู่เรื่อยๆ นะก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ จุดพีคของเราอาจจะผ่านไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอดูชุดใหม่นะที่ นะพวกเขาจะเก่งขึ้นในวันข้างหน้านะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอบคุณครับยี่ บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
คนบ้าอะไรไลฟ์สดถือโทรศัพท์สองเครื่อง
อีกเครื่องหนึ่งเม้นไม่ขึ้นเหรอคะ
คอมเมนต์ไม่ขึ้น คนบอกเออดูพี่แอมกำลังเพลินๆไอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรผมคือมารของทุกท่านครับผม
คัดเร็ว
พี่แอมรับน้อง